สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วกับ EP ที่33 ก็ วันนี้เราจะมาดู สมเด็จ อันนี้ดีกว่า ที่ผมทำไปคราวก่อนเนาะ แต่ทีนี้ผมไม่อธิบาย จุดสังเกตอย่างหนึ่ง คือพระใหม่ก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับตัวนี้ มาดูกันเลยนะครับ ถึงจะเป็นพระใหม่นะครับ แต่ว่าการเกิดขึ้น เกิดอะไร อายุ เป็นการใช้เนื้อผง เก่ามาทำใหม่เนาะ เห็นไหมครับ พิมพ์ แต่ที่ผมจะให้ดูก็คือ นี่ครับ เห็นจุดขาวๆไหมครับ นี่ครับ เขาเรียกฟองเต้าหู้นะครับ นี่ครับ เป็นฟองเต้าหู้ จุดเล็กๆเนี่ยครับเป็นฟองเต้าหู้ เนาะ ขยายขึ้นมาหน่อย ก็ ถือว่าสวยงามเนาะ ไม่ใช่ว่า เป็นเฉพาะข้างๆเดียว เป็นโดยรอบนะครับ เนี่ยครับ เป็นหมดเลย เนี่ยครับ เนี่ยเล็กๆเนี่ยเขาเรียกฟองเต้าหู้เนาะ ชัดเจนนะครับ จะปรับขยายให้หน่อย ฝนตกใช้ได้โอเคองค์นี้ผ่านไปนะครับ กับองค์นี้ ก็ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะครับเหมือนกัน เนี่ยกล่องเขา เห็นแปลกดีนะครับก็เลยเก็บไว้ เกิดไหมเหรอเกิดนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อผงใบลานนะครับ สมเด็จดำ เดี๋ยวเก็บก่อน แล้วก็ เดี๋ยวนะ แล้วก็มาเราจะมาดูอีกองค์หนึ่ง มือใหม่หัดเล่นนะครับ อันนี้ เนื้อปูนเปลือกหอยเนาะ ปูนเปลือกหอยก็มีเหมือนกัน เนี่ยครับ ขึ้น คาบเห็นไหมครับ ไอ้เหลืองที่ผ่าน ก็ ไม่เท่าไหร่ นะครับ พระใหม่ๆก็เก็บได้นะครับก็เก็บสะสมไว้ครับถ้าชอบเราถูกใจเราก็เก็บครับผม แล้วก็อันนี้ สิ่งที่ ผมจะ เปรียบเทียบ พระเนื้อผง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน ด้านหน้าไม่สังเกตนะครับ หลวงพ่อเต๋นะครับหลวงพ่อเต๋เนื้อผง หลังยัน แต่ที่ผมชอบเพราะว่าอะไรนี่ครับผมจะซูมให้ดูเลย เห็นไหมครับ โอ้โหเป็นไงครับ แตกลายงาเหมือนพระสมเด็จเลยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ อันนี้เพิ่งไปค้นเจอมานะครับ นี่ เห็นไหมครับ เนื้อใกล้เคียงกันเลย แตกลายงา ดูขอบข้าง ถ้าซูมจะเห็นใบหน้าหลวงพ่อชัดเจนเนาะ เนี่ยครับ โอเค หลวงพ่อเต๋ผ่านไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไหนหว่าอ๋ออยู่นี่ครับ ก็จะมีสององค์เนาะ อยู่นี่เดี๋ยวก็ หลวงปู่คำ วัดวังว้านะครับอำเภอแถลง จังหวัดระยองเนาะ นี้ได้มานานแล้ว อันนี้ปี39นะครับ ไม่ใช่ อันนี้ปี38ไม่ใช่39ตอนอายุ98 ปีนะครับ สวยนะ ผมว่าสวยอ่ะ เนี่ยครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะอันนี้ เห็นไหมครับ สวย ตัวจออยู่ตรงกลางนะ แล้วก็ ข้างใต้ฐานจะเป็น ไม่แน่จะเป็นตัวจอหรือเปล่า ตัวจอนะครับ ครับผมก็จะเป็น นี่เหรียญแท้นะครับ กล่องเดิมๆเนี่ยครับ กล่องเดิมๆของเขาเลย กล่องเดิมๆที่มากับพระเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึง สมเด็จปกโพพิมพ์เล็กนะครับเล็กเท่าไหนเปรียบเทียบกับนิ้วก้อย นิ้วก้อยผมนะครับ นี่ ปกโพ ก็เป็นของหลวงพ่อคล้ำ หลวงพ่อคล้านะครับ อันนี้ปี55นะครับสอง เลขสวยครับ2555นะครับ สังเกตพระนี่ก็เริ่ม พิมพ์ชัดเจนเนาะ เดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะครับ ซีลเดิมๆนะอันนี้บอกก่อนเลยซีลเดิมๆ ใช่พระเนื้อผงมันต้องมี นะครับ มีการขึ้นคราบขึ้นละ เพราะว่าสมเด็จ ส่วนผสมของเขา ต้องมีขึ้นบ้างละเห็นไหมครับขึ้นอยู่ ถือว่าสวยงามนะครับอันนี้ แล้วก็อีกเหรียญหนึ่ง อันนี้ ไม่รู้ว่าไปจับมาตอนไหนนะครับเหรียญทรงผนวดนะครับเหรียญพลังแผ่นดิน เหรียญสุดท้ายด้วย ของในราชการ เหรียญรุ่นสุดท้ายนะครับ ซีลเดิมๆนะครับแกะไม่ได้ครับไม่รู้วิธีแกะ นี่ครับ เหรียญพลังแผ่นดินนะชัดเจน เห็นไหมครับ ก็สวยงามนะครับ แล้วก็ พระ น่าจะเป็นของเกจิอาจารย์นะครับ พระปางลีลานะครับ เป็นเนื้อฉ่ำ ก็ของใหม่นะ แต่ ก็เป็นแถวของผมจำชื่อวัดไม่ได้ละเห็นสวยดีนะครับ เนื้อแดงจัดสวย ก็เลยมาให้ชมครับอันนี้ ครับ EP นี้แค่นี้ก่อนนะครับ EP หน้าเจอกันใหม่ EP หน้าครับผม ขอบคุณครับ